สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ในรายการอะไรคะ
สภาพัด
ก็เป็นบรรยากาศที่เรากำลังจะไปนะคะ นี่ค่ะ ก็มาขึ้นรถที่อยู่แต่สวนคาเฟ่นะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ อุดมสมบูรณ์แฮงค่ะ
หมูน้องขมิ้นพร้อมที่จะขึ้นเขาแล้วค่ะ
ตีนเขาแล้วนี่นะคะคือทางไปนะคะทางสู้ชีวิตของเรานะคะ
ตอนนี้นะคะ
โอเค
ชิวๆค่ะ
เรากำลังให้เจ้าหน้าที่ช่วยเคลียร์เส้นทางให้อยู่
ไปค่ะ
นี่นะคะคือทางขึ้นของเรานะคะ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะคะ ดูเหงื่อค่ะ เกือบอ้าปากแล้วค่ะล่าสุด
แต่หนูยังไหวนะคะ ว่าตีนเขามันจะเย็นมาก เดี๋ยวพกวี่มาอีก
คุณน่าไหวปะจ้าอุ้ยเราพกอะไรมาคะน่ะโอ้โหเลดี้นะคะ คุณ ไดโฟน ดูค่ะ ดูรองเท้าค่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เท้าเสียแล้ว
ไม่ยายเห็นหนาดีๆเดี๋ยวเขาสิว่าเขาเป็นลม เมื่อเราหมดแรง
ผู้ใดตัวเขามาเดินป่าวะ อ้าว อ้าว เออ
ทางขึ้นค่ะเราไม่ได้ถ่ายเราถ่ายตอนลงเพราะฉะนั้นมันเป็นทางลง
ก็ดูจากสภาพพวกเรานะคะว่า
มัน
แค่ไหน
ก็โอเคมันก็ไม่มีอะไรค่ะ advance ดีก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวที่นี่
ใช่ค่ะ ทำคอนเทนต์ด้วยนะคะเยอะๆนะคะเมื่อกี้ก็เป็นคอนเทนต์ค่ะไม่ใช่อะไรค่ะคอนเทนต์ทั้งหมด
ก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะ